วันนี้จะพามาเก็บม่าวนะคะ หลังจากที่เรารอให้มันสุกนะคะ จนวันนี้เราที่เราตั้งแต่วันนั้นที่เรารอจนถึงวันนี้ มันก็ยังไม่สุกนะคะ แต่มันก็เริ่มมีแบบลูกดำๆแล้วแหละ เนี่ยค่ะ คราวก่อนเรามาถ่ายประมาณสักเกือบเดือนแล้วนะ เจอลูกเขียวๆไปแล้วแต่ไม่เจอลูกแดงๆแบบนี้ เราก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวให้มันสุกกว่านี้หน่อยนึง แล้วเราจะมาเก็บกัน ปรากฏว่า ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้สภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ คือมันสุกขึ้นมาหน่อยแต่ว่า ไม่ได้สุกแบบแต่ที่เราจินตนาการว่ามันคงจะสุกแบบดำไปทั้งแบบกิ่งอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ เหมือนเดิม นี่ ได้มาแล้วนะคะ กินดูสิ หวานๆเปรี้ยวๆแบบนี้เลย อืม อร่อย หวานๆเปรี้ยวๆ ลูกเขียวก็จะเปรี้ยวอยู่ ลูกดำก็ยัง ลูกดำก็จะหวาน แต่มัน มันไม่สุกพร้อมกันน่ะ หรือมันสุกไปแล้วแล้วมีแล้วแบบมันอาจจะสุกแล้วก็ร่วงลงไปแล้วก็ มีแล้วก็ลูกอะไรนะ ลูกเขียวก็กำลังทยอยสุก น่าจะเป็นประมาณนั้น เพราะบางกิ่งมันก็เริ่มจะมีแต่แบบ มีกิ่งอย่างเดียวแล้ว มันไม่มีลูกอะ แต่ไอ้ลูกที่มันดำเนี่ยมันก็จะติดลูกเขียว แสดงว่า ไอ้ลูกดำอะ คราวที่แล้วที่เรามาดูอะ มันร่วงไปหมดแล้ว มันก็เลย มีแต่เขียวเหมือนเดิม